เฮ้ย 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 นั่งก่อนพี่ใจเย็น ใจเย็น ขโมยไม่ได้ iPhone สิบเอ็ด แฟนเก่าซื้อให้เลิกไปแล้ว Chanel Chanel เพื่อนฝากไว้ไม่ได้ซื้อเองไม่มีตังค์ โอ้ย ยังมีกล้องกล้อง ไปถ่ายงานมา ยังไม่ได้ฟุตลงเครื่องเลย อย่างน้อยคืนเมมก่อนได้ไหมบอกไม่ได้ <laughs> S'il vous plaît <laughs> ดีนะที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้เฉียงได้ทำประกันการเดินทางของ AXA Smart Traveller's Choice ไปแล้ว
ไม่ว่าจะเที่ยวใกล้หรือไกล luxu หรือประสบภัยต้องทำประกันการเดินทางนะสำคัญที่สุดแล้ว ประกันการเดินทางของ AXA เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เชื่อถือได้นะ มีป้าย AXA เต็มปารีสเลย เอาให้เห็นภาพนะทุกคน ซื้อปุ๊บเขาคุ้มครองตั้งแต่เครื่องยังไม่ทันขึ้น ปรับความคุ้มครองตามแพ็กเกจที่ชอบได้เลย เบี้ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท แต่แนะนำว่าลงทุนหน่อย วันที่ได้ใช้จะเข้าใจว่าทำไม แล้วก็เข้าโรงพยาบาลในยุโรปได้แบบไม่ต้องสำรองจ่าย เมื่อเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลในเครือกว่า เก้าพัน แห่ง ถ้าของหายโดนขโมย โดนงัดระหว่างทาง ยุโรปเนี่ยคนโดนเยอะนะ AXA คุ้มครองทันที เคลมได้สูงสุด หนึ่งหมื่น ต่อชิ้น ถ้าโดนยกเลิกทริปทั้งดินฟ้าอากาศหรือเรื่องฉุกเฉินก่อนเดินทาง เคลมคืนได้จริงตามยอดที่เสียไปเลย โปรโมชั่นเยอะมากเฉียงซื้อผ่านมือถือระหว่างทางไปสนามบินรับกรมธรรม์ทางอีเมลแป๊บเดียวเสร็จ ย้ำอีกครั้งนะครับทุกคน ห้ามลืมซื้อประกันการเดินทาง
เอาคืนมา เอาคืนมา